แล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดอะคะ
สงสัยจะกลับบ้านไปหมดแล้วอ่ะ พอดีพี่ไปซ้อมบอลมา แล้วก็เหนื่อยก็เลยเผลอหลับไปอ่ะ
แล้วทำไมซ้อมเสร็จแล้วไม่กลับบ้านนะคะ มาที่นี่ทำไมอะ
ก็อยากเจอเราแหละ
หน้าไปโดนอะไรมาคะ
โดนเตะบอลอัดหน้า
ไหนขอดูสิ เจ็บไหมอ่ะ
โอ้ย